สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนดูแล้วไม่แชร์ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เนื่องจากว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นอินเทอร์เน็ตแบบฟรีๆนะฮะ ใครที่เป็นสายฟรีอินเทอร์เน็ตแบบไม่ต้องเสียตังค์สามารถใช้ได้ทุกเครือข่าย สามารถใช้ได้ทุกรุ่นนะ แล้ววันนี้คุณดูคลิปนี้นะครับ ถือว่ามาถูกทางแน่นอน เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับมีฟอง Channel ด้วยนะฮะคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ คลิปดีๆของทางเรา แล้วก็ความรู้ใหม่ๆด้วยนะครับ อัปเดตกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคพูดมากละไปชมคลิปกันเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันแต่ทุกคนพยายามหาคำสั่งให้ได้ใกล้เคียงกับของผมแล้วกันนะครับผมไปกันที่การตั้งค่าครับ อ่า เมื่อไปที่การตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนหาคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ คือใจหลักสำคัญของการทำตามที่ผมบอกก็คือให้คุณหาคำว่าเครือข่ายมือถือให้ได้นะครับ ใครที่หาไม่เจอต้องหาให้เจอนะฮะแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ เมื่อทุกคนหาเครือข่ายมือถือเจอคลิกเข้าไปเลยครับ อ่าหน้าต่างคร่าวๆมันจะประมาณนี้นะครับทุกคน อ่าบางคนก็จะเป็นเพิ่มจุด เครือข่ายหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่อันนี้นะฮะผมจะให้ไปที่ชื่อ account ไม่ใช่ access point นะฮะ คลิกตามเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมใช้อินเทอร์เน็ตของ ais อยู่นะฮะ เราจะทำการเพิ่มเครือข่ายกันนะฮะทุกคนต้องฟังแล้วก็ตั้งใจให้ดีนะครับเพราะว่าขั้นตอนต่อไปนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะฮะไปที่คำว่าเพิ่มครับ อ่า มันจะมีชื่อให้กำหนดซึ่งชื่อข้างบนเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรเขาสามารถกำหนดอะไรก็ได้นะฮะแต่อ่าผมจะเอาแบบเป็น step แล้วกันนะฮะอ่ามี อ่า มีฟองแล้วกันฮะ มีฟอง วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ด ศูนย์ สาม หก สี่อ่านะฮะโอเคฮะ ต่อมา เอ พี เอ็น นะฮะตรงนี้ก็เริ่มสำคัญขึ้นมานิดนึงนะครับให้ทุกคนเขียนตามผมเลยนะฮะ อ่า K H C H นะฮะ K H C H นะครับ แล้วก็ fast F A S T fast X สอง นะครับ proxy proxy ให้ทุกคนใส่รหัสตามผมเลยนะครับ สอง ศูนย์ สาม จุดหนึ่ง สี่ สี่ นะจุดหนึ่ง สี่ สี่ แล้วก็จุด หนึ่ง หก หกนะฮะ โอเคกดตกลงไปพอร์ตนะฮะ พอร์ตให้ใช้ แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับเมื่อทุกคนได้ตามนี้โอเคนะฮะเอาแค่สี่อย่างนี้พอนะครับทุกคนเมื่อได้ตามนี้เสร็จแล้วนะฮะให้ทุกคน กดเพิ่มไปเลยนะฮะ ปึ๊บ อ่า ทีนี้คุณจะเห็นไหมครับว่าเห็นไหมครับ มีฟอง หนึ่งเจ็ดศูนย์สามหกสี่ เลือกไปที่ตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตของ เอ่อมีฟองตรงนี้นะครับ แล้วทุกคนดูครับว่าผมไม่ได้แหกตานะฮะ สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube แล้วกัน โอเคนะฮะทุกคน ตอนนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ สามารถดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกให้ดูสักอันนึงแล้วกันของตัวเองนะฮะ จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะจ๊ะ นะฮะ ดูครับ สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ มาดูนี้ฮะ
นี่เดี๋ยวดู
โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับความรู้ในวันนี้ แล้วก็เทคนิคดีๆที่ผมมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังได้ลองใช้เป็นไงครับ สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใช้ได้ยังไงอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมีฟอง Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรักด้วยเลยกันนะ ใครที่เป็นสายฟรีอาจจะเป็นนักเรียนอยู่ยังไม่ค่อยมีเงินนะฮะก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตกันได้นะครับผมได้ทุกเครือข่ายได้ทุกจุดในประเทศไทยนะครับผมคลิปดีๆอย่างนี้ไม่แชร์ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนโอเคฮะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับมีฟอง Channel นะครับอย่าลืมนะจ๊ะกดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ